สภาพน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดของภาคเหนือและภาคตะวันออกเวลานี้ทำให้ทุกคนนั้นหวนคิดถึงสภาพน้ำท่วมเมื่อปลายปี 2554 ที่ผ่านมา ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับกบอ.จะประกาศบริษัทที่ผ่านเกณฑ์รอบแรกของคุณสมบัติที่จะมาดำเนินการเรื่อง TOR น้ำมูลค่า 3 แสนล้านบาท 6 บริษัทที่ผ่านเกณฑ์ประมูลในเบื้องต้นนั้นจะมีเวลาที่จะต้องดำเนินการเสนอกรอบแนวความคิดรวมถึงงบประมาณและประมาณการที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จมีเวลา 60 วันที่จะเสนอเรื่องนี้มาในวันที่ 23 กันยายน และหลังจากนั้นในส่วนของกรรมการกบอ.มีปฏิทินที่จะในส่วนของการดำเนินการโครงการเพื่อที่จะพิจารณาบริษัทที่จะผ่านเข้ามาบริหารจัดการน้ำดังต่อไปนี้ ในวันที่ 31 มกราคมนั้นคณะกรรมการจะประกาศรายชื่อกลุ่มบริษัทที่ผ่านการพิจารณากรอบแนวความคิดหรือ shortlist กลุ่มละ 3 รายเพื่อดำเนินโครงการบริหารจัดการน้ำในส่วนต่อไปที่เป็นรายละเอียดโดยจะแบ่งออกเป็น 2 ลุ่มน้ำนั่นก็คือลุ่มน้ำเจ้าพระยาและลุ่มน้ำอื่นๆวันที่ 15 มีนาคม 2556 คณะกรรมการจะคัดเลือก 6 กลุ่มย่อยที่ผ่านเข้ารอบโครงการสุดท้ายโดยจะพิจารณาจากข้อเสนอด้านราคาและด้านเทคนิคและจะประกาศรายชื่อบริษัทที่ได้รับการคัดเลือก 16 เมษายน 2556 หลังจากที่คณะรัฐมนตรีพิจารณาผ่านการคัดเลือกและดำเนินการจัดสรรเงินกู้แล้วจะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการที่จะให้บริษัทนั้นในการที่จะบริหารจัดการน้ำต่อไป โครงการบริหารจัดการน้ำมูลค่า 3 แสนล้านบาทก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตถึงความไม่คุ้มค่าของการใช้งบประมาณรวมถึงไม่มีความชัดเจนในรายละเอียดของโครงการแต่จากนี้ไปวันที่ 16 เมษายน 2556 คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าที่ไหนบ้างจะเป็นแผนสำหรับการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนซึ่งรัฐบาลมองไปอีก 3-4 ปีข้างหน้าว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้อย่างยั่งยืนพร้อมๆกับรองรับสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศแต่เหนืออื่นใดนั้นโครงการแต่ละโครงการนั้นถ้าเผื่อเป็นโครงการขนาดใหญ่ก็จะต้องดำเนินการจัดการด้าน TOR โดยเฉพาะการพิจารณาในส่วนที่เป็นโครงการจะทำ EIA HIA รวมถึงถ้าเป็นโครงการที่มีผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากก็จะต้องทำประชาพิจารณ์และเมื่อถึงตอนนั้นคุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่าแผนบริหารจัดการน้ำและการใช้จ่ายงบประมาณด้านการจัดการน้ำของรัฐบาลนั้นจะมีความเป็นรูปธรรมมากน้อยขนาดไหนและที่สำคัญจะแก้ปัญหาน้ำท่วมของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนจริงหรือไม่